เวลาล็อกรถเราจะกดล็อกรถตรงโลโก้ Toyota ค่ะ หน้าจอแสดงผล MID แบบ TFT ขนาด 7 นิ้ว สามารถปรับเปลี่ยนดีไซน์ได้ถึง 4 รูปแบบเลยค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นระบบปรับอากาศค่ะ ด้านบนด้านหลังนะคะของห้องโดยสาร เรามาชมกันต่อนะคะในการตกแต่งอุปกรณ์และดีไซน์ภายนอกนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับปังปอน ทางช่อง Carzone TH ค่ะ วันนี้ปังปอนจะมาพาชมรถยนต์อเนกประสงค์ 7 ที่นั่งนะคะ All New Toyota Veloz ค่ะ รุ่นที่จะนำชมวันนี้จะเป็นรุ่น Veloz 1.5 PREMIUM นะคะ ราคา 875,000 บาทค่ะ สี Silver Mica Metallic หรือสีบรอนซ์เงินนะคะ ใน Veloz เนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด 2 เกรดรุ่นค่ะ ก็คือเริ่มต้นด้วย Veloz 1.5 Smart นะคะ ราคา 795,000 บาทค่ะ แล้วก็ 1.5 PREMIUM นะคะ ราคา 875,000 บาทค่ะ เฉดสีตัวรถเนี่ยจะมาด้วยกันทั้งหมด 4 เฉดสี ก็คือเริ่มด้วยสีดำนะคะ เป็น Black Metallic ค่ะ สี Silver Mica Metallic ก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ แล้วก็สี Red Mica Metallic จะเป็นสีแดงค่ะ สีสุดท้ายจะเป็นสีขาวมุกนะคะ Platinum White Pearl เพิ่มเงิน 7,000 บาทค่ะ Toyota Veloz 1.5 PREMIUM คันนี้นะคะ มาพร้อมเครื่องยนต์ Dual VVTi 2 NRVE ค่ะ ขนาดเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรนะคะ หรือปริมาตรกระบอกสูบที่ 1,496 ซีซีค่ะ 4 สูบแถวเรียง 16 วาล์วนะคะ ให้กำลังสูงสุดที่ 78 กิโลวัตต์ 106 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาทีค่ะ เป็นเครื่องยนต์ขับเคลื่อนล้อหน้านะคะ เครื่องยนต์เบนซิน ออกเทน 91 เติมได้ถึง E20 นะคะ ความจุถังน้ำมันจะอยู่ที่ 43 ลิตรค่ะ อัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงนะคะ ประหยัดได้มากถึง 17.9 กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ อัตราเร่งถือว่าดีนะคะ ใช้งานง่ายค่ะ เครื่องยนต์ทนทานแข็งแรงนะคะ ในส่วนของระบบส่งกำลังค่ะ จะเป็นแบบเกียร์อัตโนมัติ CVT 7 สปีดนะคะ มาพร้อม Sequential Shift ค่ะ ขับขี่มั่นใจ สะดวกนุ่มนวลนะคะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันมากขึ้นด้วยค่ะ ขนาดตัวรถ TOYOTA Veloz มีความยาว 4,475 มิลลิเมตรค่ะ กว้าง 1,750 มิลลิเมตร ความสูง 1,700 มิลลิเมตรค่ะ จุดที่ต่ำสุดจากพื้นนะคะ วัดได้ 205 มิลลิเมตรค่ะ ระบบกันสะเทือนนะคะ ด้านหน้าจะเป็นแบบ MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลง หลัง Torsion Beam และ Coil Spring พร้อมเหล็กกันโคลงค่ะ ระบบเบรกจะเป็นแบบดิสเบรกทั้ง 4 ล้อนะคะ เรามาชมกันต่อนะคะในการตกแต่งอุปกรณ์และดีไซน์ภายนอกนะคะ ที่เห็นได้ชัดเลยก็คือจะเป็นเส้น คิ้วโครเมียมนะคะ รอบคันนะคะ ก็คือจะรดถึงคิ้วฝากระโปรงหน้าโครเมียมด้วยค่ะ รวมทั้งกรอบไฟตัดหมอกนะคะ ที่ตกแต่งด้วยตัวโครเมียมนะคะ กระจังหน้านะคะ กระจังหน้าจะเป็นสีดำเงานะคะ ใต้โลโก้ตรงนี้นะคะ จะมีกล้องหน้านะคะ ที่ใช้รวมอยู่ใน Toyota Safety Sense ของ Panoramic View นะคะ กล้องมองรอบคันค่ะ แล้วก็ในส่วนของไฟหน้านะคะ ไฟหน้าจะเป็นแบบ LED Light Guiding นะคะ พร้อมระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติค่ะ ด้านล่างนะคะ ในโคมไฟใหญ่เนี่ย จะเป็นตัวไฟ Daytime พร้อมไฟเลี้ยวแบบ Sequential ค่ะ ไฟตัดหมอกนะคะ จะเป็นหลอดแบบฮาโลเจนค่ะ แล้วก็ถัดมานะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถพร้อมไฟเลี้ยว มาพร้อมกับระบบเตือนมุมอับสายตานะคะ BSM Blind Spot Monitor นะคะ ถัดมาก็จะเป็นตัว มือจับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ ด้านล่างนะคะ จะถูกตกแต่งด้วยกับข้างสีดำตรงชายประตูด้านล่างค่ะ แล้วก็ด้านบนตัวนี้ รุ่นนี้จะมีตัวราวหลังคานะคะ ราวหลังคาจะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ มาพร้อมกับเสาอากาศครีบฉลามนะคะ สีเดียวกับตัวรถเช่นกันค่ะ แล้วด้านหลังนี้นะคะ ด้านหลังอันนี้จะถูกตกแต่งด้วยคิ้วโป่งล้อนะคะ สีเดียวกับตัวรถค่ะ มาในส่วนของด้านท้ายนะคะ ด้านท้ายรถจะเป็น ไฟแบบ LED Light Guiding ค่ะ ไฟท้ายนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสปอยเลอร์หลังสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ แล้วก็ส่วนนี้จะเป็นไฟทับทิมนะคะ ที่ตกแต่งด้วยกรอบสีดำค่ะ ด้านนี้นะคะ ฝาท้ายค่ะ ตัวนี้ตรงท้ายรถนะคะ จะมีโลโก้ Veloz ค่ะ ตัวที่เปิดฝาท้ายนะคะ จะอยู่ใต้โลโก้นี้ แล้วก็จะมีตัวกล้องมองหลังค่ะ จะอยู่ด้านท้ายตรงใกล้ๆกับที่มือเปิดนะคะ ในส่วนของล้ออะไหล่ของรุ่นนี้นะคะ จะอยู่ด้านหลังนะคะ ใต้ท้องรถค่ะ โดยที่ขนาดล้ออะไหล่นะคะ จะเป็นขนาดเดียวกับล้ออัลลอยทั้ง 4 นะคะ ล้ออัลลอยปัดเงาแบบสีทูโทนนะคะ ขนาด 17 นิ้ว ขนาดยาง 20R/50 ค่ะ ในส่วนของกุญแจรีโมทนะคะ เป็นกุญแจรีโมทมาพร้อมกับระบบ Immobilizer นะคะ ดีไซน์ใหม่นะคะ ลูกค้าจะเห็นแค่ตัวปลดล็อกใช่ไหมคะ เวลาล็อกรถเราจะกดล็อกรถตรงโลโก้ Toyota ค่ะ แล้วก็ปลดล็อกนะคะ ภายในกุญแจก็จะมีตัวกุญแจไว้ปลดสำหรับปลดชิปล็อกนะคะ แล้วก็ตัว Smart Entry นะคะ การขึ้นรถก็คือเราจะไม่มีปุ่มกดให้แล้ว แต่มันจะเป็นระบบสัมผัสแทนนะคะ ลูกค้า กดเปิดไปมันก็จะเปิดได้เลยง่ายดายขึ้นนะคะ แผงประตูด้านข้างนะคะ จะตกแต่งด้วยดีไซน์ two-tone ค่ะ สีดำตัดเทานะคะ วัสดุพักแขนจะทำจากหนังค่ะ เป็นเบาะหุ้มหนังนะคะ สีเทา แล้วก็ด้านนี้ที่จับนะคะ จะตกแต่งด้วยวัสดุสีเงินตัดดำ ด้านนี้จะเป็นลายเคปลานะคะ ที่เปิดประตูจะ ใช้เป็นสีโครเมียมค่ะ แผงควบคุมกระจกไฟฟ้านะคะ ก็คือจะปรับอัตโนมัตินะคะ ฝั่งด้านคนขับค่ะ มาพร้อมกับระบบ Jam Protection นะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันต่อภายในนะคะ กับสิ่งอำนวยความสะดวกค่ะ ที่มีเพิ่มเข้ามานะคะ ก็จะเป็นที่วางของวางแก้วน้ำด้านคนขับนะคะ ตัวนี้แล้วก็ด้าน คนนั่งซ้ายมือนะคะ ก็จะมีที่วางขวดวางแก้วน้ำค่ะ พร้อมทั้งแผงประตูด้านข้างเนี้ยก็จะสามารถ วางขวดน้ำได้หลายตำแหน่งเลยนะคะ แล้วก็ด้านบนค่ะ จะเป็นแผงบังแดดด้านหน้านะคะ มีให้ทั้งซ้ายขวาค่ะ แต่ว่าตัวกระจกเนี่ยจะมีให้เฉพาะด้านที่นั่งซ้ายมือค่ะ ที่จับด้านบนนะคะ ที่จับด้านข้าง จะมีให้3ตำแหน่งยกเว้นฝั่งคนขับค่ะ ไฟส่องแผนที่จะมีให้2ด้านนะคะ พร้อมทั้งไฟส่องเก๋งตรงกลางค่ะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า EPS นะคะ ปรับได้4ทิศทางนะคะ คือสูงต่ำแล้วก็ใกล้ไกลนะคะ มาพร้อมกับปุ่มควบคุมมัลติฟังก์ชันนะคะ หน้าจอแสดงผล MID แบบ TFT ขนาด 7 นิ้ว สามารถปรับเปลี่ยนดีไซน์ได้ถึง 4 รูปแบบเลยค่ะ ถัดมานะคะจะเป็น เครื่องเสียงหน้าจอสัมผัสค่ะ ขนาด 9 นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto และ Bluetooth ค่ะ ด้านนี้นะคะ ด้านล่างถัดมาจะเป็นระบบปรับอากาศตอนหน้าแบบอัตโนมัติ ถัดมาจะเป็นระบบ Push Start นะคะ Push Start จะอยู่ทางคอนโซลกลางนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นเกียร์ค่ะ ตัวหัวเกียร์จะเป็นวัสดุหนังขึ้นรูปนะคะ ปลอกเกียร์เป็นหนังค่ะ ด้านข้างนะคะที่ฐานเกียร์จะมีไฟบอกตำแหน่งค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นระบบเบรกมือไฟฟ้าและออโต้เบรกโฮค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกอย่างหนึ่งก็คือเป็น Wireless Charge นะคะ เป็นแท่นวางชาร์จไฟแบบไร้สายค่ะ ตรงนี้นะคะจะมีที่พักแขนค่ะพร้อมกล่องเก็บของค่ะ มีช่องเสียบไฟรูกลมด้านในนะคะ ด้านหลังจะเป็นที่วางแก้วค่ะ แล้วก็ที่แผงประตูนะคะ ตรงนี้ กับตรงคอนโซลกลางด้านนี้ก็จะมีไฟสร้างบรรยากาศนะคะ Ambient Light ค่ะ สีน้ำเงินนะคะ ถัดลงมานะคะ ฝั่งที่นั่งด้านซ้าย ก็จะมีช่องเสียบ USB ให้ 2 ช่องนะคะ พร้อมที่วางโทรศัพท์ค่ะ แล้วก็ด้านหลังที่พักแขนนะคะ เบาะที่นั่งแถว 2 ก็จะมีช่องเสียบ USB ให้ 2 ช่องเช่นกันค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันต่อนะคะ ภายในห้องโดยสารแถว 2 นะคะ ก็เบาะนั่งด้านหน้าเนี้ยค่ะ ฝั่งด้านคนขับเนี้ยจะสามารถปรับได้ 6 ทิศทางนะคะ ฝั่งที่นั่งด้านซ้ายจะสามารถปรับได้ 4 ทิศทางค่ะ โดยที่ทั้ง 2 เบาะนะคะ จะมีช่องใส่เอกสารให้ข้างล่างนะคะ 2 ที่นั่งเลย แล้วก็ด้านบนมีช่องพิเศษให้อีก 2 ช่องค่ะ ทั้ง 2 ฝั่งเลยนะคะ แล้วก็วัสดุเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะหนังผสมผ้าสังเคราะห์พิเศษนะคะ แถวที่ 2 จะสามารถปรับได้แบบ 60-40 ค่ะ พร้อมทั้งมีที่พักแขนให้ด้วยนะคะ แล้วก็ทุกตำแหน่งที่นั่งจะมี เข็มขัดนิรภัยให้ทุกตำแหน่งเลยค่ะ พร้อมทั้งแถว 2 เนี่ยจะมีISOFIX นะคะที่ใช้ติดตั้งคาร์ซีทของเด็กค่ะ เฉพาะแถว 2 นะคะ ถัดมานะคะจะเป็นระบบปรับอากาศค่ะ ด้านบนด้านหลังนะคะของห้องโดยสารจะมีตัวปรับอากาศ ปรับความแรงของลมแอร์นะคะ สามารถปรับได้จากด้านหลังเลยนะคะ แล้วก็ ด้านนี้ค่ะ ด้านหลังแถวที่ 3 นะคะ จะมีตัวที่ชาร์จไฟเป็นแบบกลมนะคะ ให้อีก 1 จุดค่ะ พร้อมที่วางของนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันต่อที่เบาะนั่งแถว 3 นะคะ เปิดด้านหลังมาเนี่ยนะคะเราก็จะเจอกับพื้นที่เก็บสัมภาระนะคะ โดยที่ด้านนี้ค่ะ จะมีช่องเก็บของให้นะคะ แล้วก็มีไฟส่องสว่างให้ เปิดมาด้านล่างนะคะ ก็จะมีช่องเก็บของให้อีกนะคะ พร้อมทั้งอุปกรณ์แม่แรงค่ะ เบาะแถว 3 นะคะ สามารถปรับได้ ปรับพับเนี่ยได้ 50-50 นะคะ แล้วก็ สามารถปรับแบบ ราบไปเพื่อให้บรรทุกสัมภาระได้เยอะขึ้นค่ะ ใน Toyota Veloz นะคะ นอกจากสิ่งอำนวยความสะดวกที่มีมาให้อย่างครบครันแล้วนะคะ ก็ยังมีจุดเด่นที่สำคัญอีกอย่างก็คือเรื่องความปลอดภัยนะคะ ที่มีมาให้เยอะมากเลยนะคะ รวมทั้ง Toyota Safety Sense ค่ะ Toyota Safety Sense นะคะ ก็จะประกอบไปด้วย PMC นะคะ ระบบป้องกันการเหยียบคันเร่งแบบผิดวิธีค่ะ Auto High Beam ก็คือระบบปรับไฟสูงอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ PCS ค่ะ Pre-Collision System นะคะ ระบบความปลอดภัยก่อนการชนค่ะ แล้วก็ระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนตัวนะคะ คือ FDA ค่ะ Front Departure Alert นะคะ แล้วก็ Lane Departure Alert คือ LDA นะ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน พร้อมพวงมาลัยดึงกลับอัตโนมัติค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเห็นได้ทั่วไปเลยนะคะ ก็จะเป็น Panoramic View ค่ะ ก็คือกล้องมองรอบคันนะคะ RCTA นะคะ หรือ Rear Cross Traffic Alert ระบบช่วยเตือนขณะถอยออกค่ะ แล้วก็ตรงกระจกมองข้างนะคะ ที่สำคัญก็จะเป็น BSM Blind Spot Monitor ค่ะ ระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาที่กระจกมองข้างค่ะ Emergency Brake Signal นะคะ สัญญาณไฟฉุกเฉินขณะเบรกกระทันหันค่ะ แล้วก็ระบบ VSC นะคะ ระบบควบคุมการทรงตัวค่ะ แล้วก็ระบบ HAC นะคะ คือ Hill Start Assist Control ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันค่ะ ถุงลมเสริมความปลอดภัย SRS นะคะ มีด้วยกัน 6 ตำแหน่งค่ะ คือคู่หน้าด้านข้าง แล้วก็ม่านด้านข้างค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการพาชม Toyota Veloz 1.5 Premium คันนี้นะคะ หากผู้ชมท่านใดที่ชื่นชอบปังปอนรีวิวรถเนี่ย ก็สามารถกดติดตาม Subscribe นะคะ ทางช่อง Carzone TH ไว้ได้เลยนะคะ เพื่อที่จะได้ดูคลิปดีๆต่อไปนะคะ แล้วก็ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะออกรถนะคะ ก็สามารถติดต่อได้เดี๋ยวปังปอนน่ะกับทีมงานจะทิ้งลิงก์การติดต่อไว้ ใต้สคริปต์นี้นะคะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ วันนี้ปังปอนลาไปก่อนค่ะ